ไป อันนี้คืออะไรดาดิ
Then there, take water.
เขาบอกว่านะคะ ข้างในถ้ำ ข้างในถ้ำที่พวกเป้ลงไปตะกี้นะคะ เขาบอกว่า มีค้างคาวแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเลี้ยงหนอนไว้ เลี้ยงหนอนหรือไส้เดือนเป้ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาบอกว่าข้างในมันจะมีอยู่ในนั้น เป้เดินเข้าไปข้างในมันได้กลิ่นเยี่ยว อาจจะเป็นเยี่ยวค้างคาวก็ได้ค่ะ เหม็น เป้นึกว่าเยี่ยวคน แต่ฝรั่งคงไม่มาเยี่ยวที่นี่แล้วเนาะ ไปค่ะ
Wow, grass long, humidity.
อืม They have there is off.
Good. White cow, black cow, white cow, brown cow. One boy horse.
อืม
Nearly fall over. <laughs>
<laughs>
Park, barbecue.
อืม
Natural bridge, turn left, four kilometer. Snake. No, they're not saying snake. Joking.
อืม
Hmm? Uh,
Be careful road นะนะ
bush turkey.
Wow, many people come.
Yeah, not too many.
Not too many นะ
Where we go walking? Where?
พี่น้องจ้าเดินป่าอีกแล้วจ้ะ โอ้ยเบิงเบิง ป่ะเดินป่ากันจ้ะ ไปดูน้ำตก มาคราวนี้รอบสองเราไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่าน้ำตกนะคะ แต่ได้ยินเสียงน้ำค่ะ ดูถนนดูทางเดิน พาเดินเขาอีกแล้ว โอ้ย มีหนุ่มสาวอีกคู่หนึ่งนะคะ มาด้วย โอ้ถนนหนทางน่ากลัว เฮ้ย ไปจ้ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเจอที่น้ำตกนะคะ ดูนะว่าน้ำตกจะสวยหรือเปล่า เดินลงบันไดน่ากลัว ที่รัก
Look around, look around.
Some mushroom there, look.
เย่มัสรูม เออ เห็ดนิดหน่อยค่ะ ไม่น่าจะกินได้ ไปเลย มาคราวนี้มาเห็นน้ำตกแล้ว จะมีทางขึ้นไปอีกนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบน มาเห็นแล้ว
Still beautiful, even though night time.
เอ้ยสวย beautiful นั่นนะที่รักนี่ นั่นนี่
You don't need back, the other one?
แค่วิดีโอเยวิดีโอดัน
Mm. Okay.
back other one what
No, no, this. No.
อืม ไปค่ะ ขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น อืม หิน มา ขึ้นมาอีกสูงหน่อยก็จะเป็นเหมือนถ้ำเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยมาคราวนี้ไม่เสียเที่ยวเลย นะคะ
ในถ้ำนี้นะคะ เขาบอกว่ามีหนอนเรืองแสง
อืม beautiful
อยู่แล้วก็มีค้างคาวอยู่ด้วยนะคะ เข้าไปในถ้ำใต้ถ้ำมันจะมืด แต่ถ้าอยู่ในกลางคืน ถ้ากล้องคุณดีนะคะ คุณก็จะเห็นหนอนหนอนเรืองแสง เป็นระยิบระยับเหมือนหิ่งห้อยเลยค่ะ แต่ว่าเป้ไม่รู้ว่า อ่า เพดานถ้ำอ่ะเขามีหนอนเรืองแสงนะคะ
ไป โอเค
เป้มองไม่เห็น
อุ้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าสว่างก็ได้
ชอบอ่ะ
นะคะ
อืม ไปค่ะทุกคน ลง ลงไปข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูไม่ต้องดูเป้หรอก สวย สวยมากทุกคนค่ะ เสียงน้ำตกเสียงดังมาก มาไม่เสียเที่ยวเลย ไปค่ะ อืม สวย ถ้าอยู่มุมนี้จะสวยนะคะ แต่ถ้าอีกด้านหนึ่งมันก็จะสะท้อน ข้างบนก็จะเป็นผนังถ้ำนะคะ I think look there. ห้อง